วันนี้มาเป็นผู้ช่วยฝึกสอนฝ่ายผู้ชายนะครับผมส่วนอันนี้นะฮะ
ค่ะ ไก่นะคะผู้ช่วยฝึกสอนฝ่ายผู้หญิงค่ะ
นะครับก่อนที่เราจะสอนอยากให้คุณไก่ บอกประโยชน์นะหรือจากการฝึกแล้วได้อะไรบ้างจากประสบการณ์โดยตรงของตัวเองนะฝึกแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อ ประโยชน์ก็ที่ได้รับนะคะก็มากมายอะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพเนาะ
นะ
ทั้งนิ้วล็อกทั้งเป็นมะเร็งเต้านมอะไรอย่างเงี้ยทั้งข้อเข่าเสื่อมเดินก็ไม่ถนัดต้องใช้ไม้เท้าอะค่ะแต่หลังที่จากที่เรามาฝึกฝ่าหลุนต้าฝ่าแล้วเนี่ยสักระยะหนึ่งอะนะคะก็อาการ ต่างๆที่มีอยู่ก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างเลยก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้สิ่งนี้เนี่ยมีคุณค่ากับชีวิตเรามากๆเลยที่เราได้มาพบอะค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆอย่างนี้เช่นเดียวกันค่ะ
นะครับอันนี้ก็ประโยชน์นะจากคุณไก่เองเลยนะครับแบบ เห็นผลโดยตรงด้วยตัวเองนะครับอย่างไงเดี๋ยวเรามาทดลองดูสักท่าหนึ่งดูซิว่ามันได้เป็นผลดีกับร่างกายเราจริงๆไหมนะถ้าเกิดรู้สึกว่าดีแล้วเราค่อยมาเรียนกันนะครับการเรียนการสอนก็ฟรีหมดไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับโอเคนะฮะถ้าเตรียมเลยนะครับช่วงแรกก็คือเราเนี่ยแยกขาของเราเนี่ยเข้าช่วงไหล่นะครับผมนะฮะ